สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ เราจะวงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 82 ข้อ 2 วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อ 1 พี่สูง 172 เซนติเมตรพี่สูงกว่าน้อง 64 เซนติเมตร น้องสูงกี่เซนติเมตร เราจะขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง 64 เซนติเมตรค่ะ วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม น้องสูงกี่เซนติเมตรพี่สูง 172 พี่สูงกว่าน้อง 64 เซนติเมตร น้องสูงน้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่าทำยังไงถึงจะน้อย ต้องทำวิธีอะไรคะ ลบ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 172 ลบ 64 ทำการลบหลักหน่วย 2 ลบ 4 ไม่ได้ มีอยู่ 2 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 7 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 6 ทำการลบหลักหน่วย 12 ลบ 4 4 แล้วนับให้ถึง 12 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 เหลือ 8 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลัก 10 6 ลบ 6 เหลือ 0 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 ทำการลบหลักร้อย 1 ไม่มีตัวลบยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้ 108 ข้อ 1 ตอบ น้องสูง 108 เซนติเมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อ 2 บริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงานหญิง 112 คน มีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย 62 คน บริษัทนี้มีพนักงานชายกี่คน ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงคำว่าพนักงานชาย 62 คน วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม บริษัทนี้มีพนักงานชายกี่คน มีพนักงานหญิง 112 คน มีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย แสดงว่าพนักงานชายมีน้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่าทำยังไงถึงจะน้อยกว่าคะ ทำวิธีลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 112 ลบ 62 ทำการลบหลักหน่วย 2 ลบ 2 เหลือ 0 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลัก10 1 ลบ 6 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 11 11 ลบ 6 6 แล้วนับให้ถึง 11 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 เหลือ 5 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10 ได้ 50 ข้อ 2 ตอบบริษัทนี้มีพนักงานชาย 50 คน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 เมื่อวานขุนเก็บไข่ไก่ได้ 240 ฟอง วันนี้เก็บไข่ไก่ได้มากกว่าเมื่อวาน 54 ฟอง วันนี้ขุนเก็บไข่ไก่ได้กี่ฟอง ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง 54 ฟอง วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม วันนี้ขุนเก็บไข่ไก่ได้กี่ฟอง เมื่อวานเก็บไข่ไก่ได้ 240 ฟอง วันนี้เก็บได้มากกว่าเมื่อวาน 54 ฟอง วันนี้เก็บไข่ไก่ได้กี่ฟองมากกว่า ต้องทำวิธีอะไรคะ บวกประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 240 บวก 54 ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 4 ได้ 4 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการบวกหลัก10 4บวกด้วย5 5ไว้ในใจ4กลางออกมานับรวมกัน5แล้ว6 7 8 9 9ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10ทำการบวกหลักร้อย2ไม่มีตัวบวกยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้294ข้อ3ตอบวันนี้ขุนเก็บไข่ไก่ได้294ฟองเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง